เออ ที่นี่เขาเล่นน้ำเก๋มากเลยอ่ะดูสิ
โอ้โห ตอนนี้แม่ง
นี่ เขาจะไปเข้าคิวกันแบบว่า ไปเข้าคิวรับน้ำอ่ะให้เขาฉีดน้ำตลกดี เนี่ย เนี่ยเข้าคิว ถ้าซุ้มไหนเก๋ๆมีมีดนตรีเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า
อือหือ
แถวยาวมาก
ยาวอ่ะ
ยาวมาก เออแถวยาวมากรถติดยาวไปเลยอ่ะ ซุ้มเออซุ้มนี้เก๋อยู่ซุ้มนี้เขาจะแบบประมาณว่าซุ้มใหญ่เขาถึงไปรอรับน้ำเนี่ย น้ำที่นี่เขาลดเก๋นะเขาจะแบบว่าเขาจะเป็นซุ้มๆเนอะแล้วก็ปล่อยท่อแบบ นี่ แต่ที่นี่เขาไม่ นี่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  นี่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 สายยาง
โอ
ที่นี่แบบโอ้โหยาว
้
อ๋ออ๋อไอ้ตรงนี้มัน ไอ้นี่ไงอ่างไอ้ทะเลสาบ ตรงนี้คงจะเลิศมันสุดอ่ะ
ภูเป็นภูอะไรสักอย่าง
นี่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 น่ะ
ภูเมืองเชียงใหม่
โอ้ยสายยาง
ใช่ใช่เหมือนประมาณชื่อก็คงแบบ